สิงโตทะเลโชว์กังฟู ชาวประมงรับเคราะห์ ชาวประมงบนเรือประมงของ Russia ลากเอาสิงโตทะเลติดมาในอวน แล้วก็โดนมันแก้แค้นด้วยการโยนชาวประมงจนล้มลุกคลุกคลาน หลังจากพวกเขาตัดเน็ตเพื่อปล่อยมันให้เป็นอิสระ ลูกเรือรายนี้รับมือด้วยการโยนปลาให้กับเจ้าสิงโตทะเลที่มึนด้วยความสับสน แต่เจ้าสิงโตกังวลว่าตัวเองโผล่มาอยู่บนเรือได้อย่างไร มากกว่าการกังวลเกี่ยวกับกระเพาะอาหารของมัน ดังนั้นกลายเป็นว่าการกระทำดังกล่าว เรียกร้องความสนใจจากสุนัขบนเรือที่เข้ามาแล้วก็ถูกเจ้าสิงโตทะเลโยนออกมาอีกราย ในที่สุดลูกเรือก็ต้องใช้ท่อน้ำเพื่อฉีดไล่เจ้าสัตว์ยักษ์ให้ลงไปที่ด้านข้างของเรือ เจ้าสิงโตทะเลจอมมึนจึงสามารถกลับลงไปในน้ำได้ ดูท่ามันจะมีเรื่องกลับไปเล่าให้เพื่อนๆสิงโตทะเลฟังแล้วล่ะว่า ได้ไปกังฟูไฟติ้งกับชาวประมง และสุนัขของเขามาอย่างเมามัน